สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตาม รายการ Moto Custom ของเรานะครับ แล้วก็สำนักเรา WSW Custom Bike นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Royal Enfield RE 650 นะครับ ตัว Interceptor นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะมากนะครับ แต่ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูพวกล้อหน้า 19 ล้อหลัง 17 แล้วก็ไอเดียของลูกค้า แต่นี้ผมต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับ ที่ ให้ไอเดีย ออกแบบรถคันนี้มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ครับ ผมก็จะมารีวิวตัวไอตัวเนี้ยล้อหน้า 19 ทำไมลูกค้าถึงใช้ล้อหน้า 19 ผมลอง test ขี่ล้อหน้า 19 กับล้อหน้า 18 ละ ความรู้สึกต่างกันนะครับสำหรับตัวผมนะ ผมลองขี่แล้วผมว่าต่างกันล้อหน้า 19 ส่วนใหญ่จะใส่อยู่ที่ รถจำพวกที่เป็น Scrambler ท่อยกพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ มันจะทำให้หน้าไวขึ้น ขี่ง่ายสบาย แล้วก็กระทะล้อหน้าเนี่ยมันเล็กกว่า ยางหน้าเราจะไม่ได้เน้นใหญ่ ไม่ได้เน้นหน้ากว้าง เราจะเน้นเป็นล้อเล็กแต่ความโตล้อครับวงกลมครับ diameter สูงขึ้นนะฮะเพราะว่าพวก Scrambler ก็จะใส่เป็นล้อหน้า 19 กันมากกว่านะครับ มันทำให้คล่องแคล่วอย่างสมมุติผมขึ้นเนินจากตรงเนี้ย ฟุตบาทด้านข้างเนี่ย ตรงเนี้ยครับ ผมก็ขึ้นได้เลย แบบสบายๆไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยรถจะติดไหมหรืออะไรไหมปุ๊บขี่ยกขึ้นได้เลยสบายๆเลย อย่างเนี้ยผมขี่มาเนี่ยรู้สึกคล่องแคล่วมากโอเคเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ใส่ใครอยากจะใส่ล้อหน้า 19 เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ มัน feeling มันก็แตกต่างกันจากพวกล้อหน้า 18 นะครับ ถึงจะมองดูว่าเฮ้ย 18 19 แค่นิดเดียวใช่ไหมแต่ ความรู้สึกต่างกันจริงอ่ะต่อมานะครับ ตัวเนี้ย เปลี่ยนล้อหน้าใหม่ เป็นล้อขอบ 19ตัวนี้จะเป็นหน้ากว้างได้แค่ 185 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อโทษที 215 เป็นหน้ากว้าง 215 นะครับ ของ Racing Boy นะฮะล้อหน้าอยู่วงกับพันกว่าบาทเองที่เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนยางครับใส่ยางพวก Metzeler นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรคาลู คาลู คาลู นะคารู ภาษาพวกผมแซวกันก็คือคารูกันอย่างเดียวเลยนะ อันนี้ คารูนะครับเป็นยี่ห้อไอตัวชื่อรุ่นมันนะครับรุ่นคารูนะครับตัวนี้ก็เป็นพวกนิยมแต่ภาษาศัพท์ แถวบ้านผมเลย ยางลายรถไถครับดูลายมันก่อนมันเป็นบ้างเหมือนรถไถเลยครับรถไถแถวบ้านนะครับตามบ้านนอกก็อย่างนี้เลยลายนี้เลยแน่นอนสุดนะครับ อันนี้ก็ยางก็อยู่คู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นนิดๆหมื่นพันกว่าหมื่นแล้วแต่ครับแล้วแต่ช่วงยางบางช่วงเซลล์เยอะๆก็เหลือ 9,000 กว่าบาทแล้วแต่นะครับตัวนี้ <coughs> ต่อมานะครับก็มาดูที่บังโคลนหน้า บังโคลนหน้าเนี่ยก็จะเป็นงานของร้านผมเหมือนเดิมนะครับราคา 1,800 นะครับต่อมาก็มาเป็นตัวขาไฟเลี้ยว ขาไฟเลี้ยวหน้าตัวนี้ก็จะเป็นงาน CNC แล้วตัวนี้ช่วงนี้นิยมมากเลย ปลอกครอบโช้คครับผมราคาอยู่คู่ชุดหนึ่ง 2,000 บาทนะครับปลอกครอบโช้คสีดำแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็น LED เป็นตัวเลนส์ LED ลูกหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วก็มีทำขาไฟหน้านี้เพิ่มคันนี้จะ ใช้ขาไฟหน้าตัวนี้นะครับอันนี้อยู่700กว่าบาทนะครับแล้วก็ใช้ไซ กุญแจเดิมอยู่แต่ผมถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ ทุกทีอ่ะผมอ่ะเวลาใส่ไฟหน้าดวง5 นิ้วครึ่งอ่ะเมื่อไหร่แล้วจับข้างล่างเมื่อไหร่ ผมจะต้องตัดกุญแจออกแต่คันนี้ไม่ได้ตัด แต่ไฟหน้ามันจะต่ำมากเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆถ้าไม่มีคานตัวนี้มันจะดูแบบ คนละ feeling กัน มันจะต่ำมากทุกทีขาสำเร็จผมอ่ะมันจะกระเถิบขึ้นมาแต่พวกนั้นต้องตัดกุญแจเพราะด้านหลังเนี่ยมันติดแล้ว ตรงเนี้ยไม่มีพื้นที่แล้วยกขึ้นไปไม่ได้ ถ้าจะยกได้แต่ไฟหน้าก็จะยื่นออกมาด้านหน้าเยอะเกินไปก็จะไม่สวยถ้าใครจะสนใจใส่ไฟหน้า 5.5 ก็ต้องตัดแผงกุญแจออกแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านข้างนะครับมันถึงจะสวยนะครับแต่อันนี้เขามีดีไซน์จับนี้มา รู้ไหมไว้ทำอะไร สุดยอดครับไอเดียลูกค้า ผมก็ไปขี่พวกรถ touring บ้างแล้วนะครับเขาจะมีจอ GPS หรือจอไมล์ของเขานะครับลูกค้าเอาจอไมล์เอามือถือนะครับมาวางไว้ตรงนี้ ผมว่าสวยนะ เป็นไอเดียที่แบบโอเคเลยเดี๋ยวเขาจะมีขาจับแล้วก็เอาไว้ใส่โทรศัพท์ดู GPS ไว้ตรงนี้นะครับเวลาขี่เราก็แบบเฮ้ย feeling แม่งได้ว่ะถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้หนึ่งไอเดียนะครับถ้าใครสนใจที่จะทำก็ลองดูนะครับถือว่าสวยเลยอีกแบบหนึ่ง มาต่อที่แฮนด์คันนี้ใส่ตุ๊กตาแฮนด์เยื้องนะครับคู่หนึ่งอยู่ประมาณ350 บาท แฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมของรถนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแฮนด์นะครับยังเป็น feeling แบบแคบๆแต่ถอดบาร์ออกแล้วทำสีใหม่เท่านั้นอันนี้ก็จบเรื่องแฮนด์แล้วนะครับก็มาต่อกันที่ อันนี้ก็เป็นชุดทำสีฝาเครื่องนะครับเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำนะครับผิวงาน ของเม็ดสีของฝาเครื่องเนี่ยก็จะหยาบกว่าของที่อื่นนิดนึงนะครับอันนี้เป็น step ของร้านเรานะครับให้มันดูหยาบมากขึ้นกว่าปกติหน่อยนะครับอันนี้ราคาชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 2,000 บาทสำหรับคนที่มาทำนะครับราคาอยู่ที่ 2,000 บาท 2,000 บาทได้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับซ้ายขวานะ 2,000 บาทแล้วก็มีค่าประกันประมาณ700ค่าแรงประมาณ500ถ้าสมมติว่าเป็นรถที่ขี่มาปุ๊บอยากทำสีค่าใช้จ่ายแค่นี้ 3,200 บาทนะครับแต่ครั้นี้เราจะเก็บผมดำกันหมดเลยพักหลังเนี่ยครับผมดำเยอะนะแบบอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกคันเกียร์ พักเท้าตัวบางตัวนี้ดำหมดทุกตัวนะครับ ไอ้พวกชิ้นพวกนี้ก็อยู่ชิ้นประมาณ200 บาทแค่นั้นเองไม่มีอะไรแล้วก็นี้ก็จะมาทำฝากระเป๋าสีดำครับเพิ่มเติมล้อหลังก็ยังเป็นล้อ450 17เหมือนเดิมนะครับยางก็ Metzeler นะครับตัวนี้เห็นไหมลองตากล้องมาดูลายยางด้านหลังดิสวยมากครับเป็นยางตัวที่สวยจริงแต่17 18ไม่มีนะครับมีแค่17กับ19ล้อหน้าจะเป็น19นะครับลายหน้า ออกมานะครับก็จะมีเบาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานสั่งทำเหมือนกันนะครับสำหรับรถตัดโครงเบาะอยู่ที่ราคา 4,000 บาทแล้วนะครับแล้วก็โครงท้ายนะครับอันนี้เป็นท้าย Scram นะครับแบบยกสูงขึ้นมานะครับโครงท้ายอยู่ตัว700นะครับแล้วก็คันนี้มีพิเศษครับตรงมือยก น่ารัก ถามว่าพี่เขาไว้ทำอะไรเขาไว้ผูกของครับมัดของหรือว่าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็สามารถเวลาตั้งขาตั้งคู่ก็ยกรถได้นะครับอันนี้ก็สั่งทำเป็นงานพิเศษขึ้นมาเจาะพุกด้านล่างขึ้นมานะครับอีกเพิ่มอีก2ตัวแล้วก็มาทำตัวมือยกตัวนี้ขึ้นมาอีกนะครับบังโคลนหลังอยู่ที่ราคา 3,500 บาทมาดูชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวผมชอบมากเลย ไฟท้ายเนี่ยซื้อแบบธรรมดาธรรมดามานะครับดวงหนึ่งประมาณ100กว่าบาทแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็คู่100กว่าบาทเองนะครับไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วก็ไอตัวขาไฟท้ายเนี่ยครับเราก็มานั่ง modify เอาตัวนี้ตัวขาอยู่ประมาณ 500-600 นะครับสั่งทำส่วนขาป้ายทะเบียนนะครับอยู่ราคาที่ 1,700 บาทครับเป็นขาป้ายทะเบียนใต้บังโคลนที่ยื่นออกมาจากข้างใต้มานะครับ ผมว่า feeling มันดีนะครับคันนี้ลงตัวเหมือนผ้าเบาะนะครับ ตอนแรกผมมองดูผ้าหลัง Alcantara ผ้าหน้าสีดำแต่พอใส่กับรถดูเฮ้ย match ว่ะลงตัวดำด้านกับอะไรพวกนี้นะครับจัดเฉดได้ถือว่า ถามผมนะคันนี้โอเลยผมชอบมากเลยถึงสีถังพี่เขาไม่ได้ทำนะครับแต่ก็ เขาเรียกว่าไงอะลงตัวนะ ตากล้องว่าไงโอเคไหมใช้ได้นะ เดี๋ยวพุ่งเหลาลงให้ดูก่อนเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับไอตัวนี้อันนี้ยี่ห้อเดวิลนะครับผมว่าน่าจะเป็นของศูนย์หรือว่าของอินเดียเนาะถ้าอันไหนผิดพลาดผมบอกผิดไปก็ขอประทานโทษด้วยครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับผมน่าจะออกมานานแล้วแหละเคยเห็นมานานแล้วเดี๋ยวฟังคลิปท่อกันหน่อยเนาะ ผมว่าเสียงมันนุ่มนะ แต่มันยังไม่ออกเป็นลูกๆแบบดุดันนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบที่แบบว่าเสียงนุ่มๆที่แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องดังมากแบบ แค่เปลี่ยนปลายอย่างเดียวนะไม่ได้ดังมากไม่ได้ออกเป็นลูกแบบพบอะไรขนาดนั้นก็ตัวนี้ครับก็ ผมก็แนะนำนะนุ่มๆดังแบบนิ่มๆอะครับไม่ดังเกินสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าคอนโดหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ฝากด้วยรถคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับกับสำนักเรา WSW นะครับแล้วก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็จะเป็นคลิปสาระดีๆมีความรู้ให้แล้วก็เรื่องราคาของนะครับเวลาที่ลูกค้าอยากทำอะไรเงี้ยผมก็ยังบอกราคาได้คร่าวๆนะฮะก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วย pro moto นะครับผม น้ำยาเคลือบเงาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำนะครับได้อุดหนุนรายการของเราต่อไปขอบคุณครับบ๊ายบาย